สอนปรับเครื่องบดค่ะ ไหลเร็วไหลช้าปรับเครื่องบดยังไง เซฟคลิปนี้เอาไว้ได้เลยค่ะ เราต้องรู้จักดูตัวแปรก่อนนะคะ ว่าเวลาในการสกัดของเราเนี่ยปัจจุบันกี่วินาที และมีปริมาณน้ำออกมาเท่าไหร่ มันจะสำคัญในเวลาที่เราชิมค่ะ ก่อนปรับเครื่องบดตั้งสติให้ดีฝั่งไหนละเอียดฝั่งไหนหยาบแล้วปรับตามที่เราต้องการ ถ้าหยาบขึ้นมันจะไหลเร็ว ถ้าละเอียดขึ้นมันจะไหลช้าลง สเกลที่ชั่งโดสสำคัญมากนะคะ บางทีช็อตเรามันเวลาการสกัดเหวี่ยง เพราะว่าเราไม่ได้ชั่งโดส แค่โดสมากขึ้นหรือว่าน้อยลงแค่ 0.5 กรัม ก็ทำให้เวลาเหวี่ยงแล้วนะคะ เทคนิคการสกัดช็อตกาแฟนะคะ ดูการไหลของกาแฟให้ดีค่ะ ดูตัวเลขด้วยว่าสกัดกี่วินาที แล้วก็น้ำในการสกัดเนี่ยมีปริมาณเท่าไหร่ อย่างเครื่องรุ่นเนี้ยมันมีสเกลอยู่ข้างล่าง มันก็จะบอกปริมาณที่หน้าจอหน้าเครื่องเลยค่ะ อย่างอันนี้สกัดนานไปเราก็จะปรับเครื่องบดให้หยาบขึ้นนะคะ ก็จะปรับไปที่ตัวเลขมาก แต่เครื่องบดที่ไม่เหมือนกันก็จะต้องปรับที่ไม่เหมือนกันนะคะ ลองดูเครื่องบดของเรานะคะ ว่าต้องหมุนไปทางไหนให้หยาบขึ้น เพื่อสกัดเร็วขึ้น และหมุนไปทางไหนเพื่อสกัดละเอียดขึ้นให้มันไหลช้าลงค่ะ ที่สำ